สวัสดีค่ะปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะสำหรับคนที่กักตัวอยู่กับบ้านนะคะลุกขึ้นมาออกกำลังกายกับปุ๊เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงต่อต้านโควิดกันนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยก็ทำตามปุ๊ได้ค่ะปุ๊จะแนะนำท่าที่ ง่ายๆเลยนะคะใครๆก็สามารถลุกขึ้นมาทำตามได้ค่ะเริ่มจากเรายืนนะคะแยกขาค่ะห่างออกจากกันเล็กน้อยค่ะจากนั้นนะคะเรากางแขนค่ะ กางแขนพยายามให้ศอกกับหัวไหล่เราตรงกันนะคะแล้วเรากำหมัดเบาๆค่ะหมุนแขนค่ะ ไม่ต้องหมุนกว้างมากนะคะเราเอาหมุนแค่นี้พอค่ะประมาณนี้ ก็ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะจับเวลาก็ได้ค่ะประมาณ1นาทีค่ะ หรือว่าเราจะนับก็ได้นะคะสัก30ทีก็ได้ค่ะ ตัวเราพยายามเก่งลำตัวแกนกลางไว้นะคะตัวเราไม่ต้องโยกไปโยกมาแบบนี้นะคะยืนตัวตรงๆค่ะหมุนแต่แขนนะคะ สมมติว่าครบ1นาทีแล้วนะคะคราวนี้เราหมุนกลับอีก1นาทีค่ะหรือว่า30ถึง50ทีก็ได้นะคะ ออกกำลังกายง่ายๆเลยค่ะท่าง่ายๆขอแค่ว่าให้เราลุกขึ้นมาออกกำลังกายก็พอค่ะ ชั่วโมงนี้ร่างกายแข็งแรงเป็นต่อนะคะ โอเคนะคะสมมติว่าครบแล้วเราก็มาท่าต่อไปกันเลยนะคะยืนแยกขาก็ประมาณนี้นะคะย่อเข่าย่อลงเล็กน้อยนะคะจากนั้นค่ะมือเราวางไว้ระดับหน้าอกประมาณนี้แล้วเราแฝงแขนไปทางด้านหลังค่ะเราจะไม่ใช้วิธีกระชากแขนไปข้างหลังแบบนี้นะคะไม่เอานะคะเดี๋ยวกูยืนย่อๆทางด้านข้างให้ดูค่ะ เราแฝงไปแค่ให้แขนเราตึงนะคะแต่ว่าเราเก่งหน้าท้องนะคะ ทำสัก30ทีค่ะ ไม่ต้องกระชากแขนนะคะแค่เหวี่ยงไปให้ตึงแต่ว่าเราต้องเก่งหน้าท้องไว้นะคะ จับเวลา1นาทีก็ได้ค่ะ หรือว่า30ถึง50ทีนะคะ อย่าลืมเก่งหน้าท้องนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ โอเคนะคะสมมุติว่าครบแล้วนะคะอันนี้ปุ๊แนะนำท่าให้เพื่อนๆได้ลองฝึกกัน ก็ท่าต่อไปค่ะ ยืนแยกขาห่างออกจากกันประมาณสะโพกก็ได้ค่ะจากนั้นเราเปลี่ยนแขนขึ้นลงแบบนี้นะคะก็จับเวลาได้ค่ะ1นาทีหรือว่า 30-50 ทีที่สำคัญก็อย่าลืมเก่งหน้าท้องนะคะ ตัวไม่โยกเยกนะคะตัวเราตั้งตรงค่ะเหวี่ยงไปแต่แขนนะคะ การออกกำลังกายเราก็แค่ลุกขึ้นมาให้ร่างกายเราได้ขยับเขยื้อนก็ถือว่าโอเคนะคะชวนทุกคนในบ้านสมาชิกในบ้านลุกขึ้นมาออกกำลังกายกัน โอเคนะคะ จากนั้นค่ะ เรา ถอยขาไปทางด้านหลังขาหนึ่งนะคะขาทางด้านหน้าเราย่อเข่า เล็กน้อยนะคะตัวเราตั้งตรงค่ะเรากางแขนขนานกันกับลำตัวค่ะและเราไขว้มือไขว้แขนแบบนี้นะคะบนล่างนะคะ1นาทีเหมือนเดิมนะคะหรือว่า30ทีถึง50ทีค่ะ ตัวตั้งตรงนะคะ เกร็งลำตัวแกนกลางเหมือนเดิมนะคะเกร็งหน้าท้องค่ะ โอเคนะคะอันนี้กูทำให้ดูคราวนี้เราสลับขาค่ะ และย่อเข่าทางด้านหน้านะคะเหมือนเดิมค่ะ ไขว้แขนนะคะบนล่างค่ะ ถ้าใครมีเวลาดูก็จับเวลานะคะ1นาที หรือว่าน้อยกว่า1นาทีก็ได้นะคะเอาเท่าที่เพื่อนๆไหวไปก่อนนะคะ หายใจเข้าออกให้ลึกให้ยาวนะคะรับรองได้เลยค่ะว่าใครฝึกตามได้เหงื่อแน่นอนค่ะ โอเคนะคะคราวนี้เราไปท่าต่อไปค่ะก็ไม่ยากค่ะเราเอามือนะคะทั้งสองข้างแตะไว้ที่ใบหูค่ะทางด้านหลังหูนะคะและเรายกเข่าค่ะ ขวา ทำทีละข้างไปก่อนนะคะข้างละ 20-30 ทีหรือว่า1นาทีก็ได้นะคะช่วงที่เรายกเข่าขึ้นมาแตะศอกเราก็เก่งหน้าท้องด้วยนะคะ ทางข้างซ้ายนะคะ อย่าลืมนะคะทำ 20-30 ทีหรือว่าข้างละ1นาทีนะคะอย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะ ช่วงที่เรายกเข่าขึ้นมาเราก็เขมวพุงเข้าไปทางด้านในเลยค่ะ โอเคนะคะคราวนี้เรามาสลับค่ะเอาเข่านะคะเข่าขวาแตะศอกซ้ายแบบนี้นะคะเข่าซ้ายแตะศอกขวาค่ะสลับกันไปมานะคะ ก็1นาทีเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะ ท่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ปุ๊กก็ทำเป็นประจำนะคะท่าออกกำลังกายเหล่านี้ โอเคค่ะ อันนี้ทำให้ดูนะคะถ้าทำจริงๆก็อย่างน้อยปุ๊กก็จะทำ30ทีนะคะหรือไม่ปุ๊กก็จะจับเวลา1นาที โอเคนะคะคราวนี้ ยืนแยกขาประมาณสะโพกค่ะมือเราประสานกันไว้นะคะ วาดไปทางด้านหน้าแล้วก็บิดเอวค่ะ ไปแต่เอวนะคะ ตัวตั้งตรงไว้นะคะ แขนพยายามตึงไว้ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ 20-30 ทีหรือว่า1นาทีค่ะ โอเคค่ะคราวนี้ท่าต่อไปค่ะก็ จะ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอเคค่ะท่าต่อไปก็จะแยกขากว้างนิดนึงนะคะคราวนี้ปุ๊กก็จะทำขวาทำซ้ายนะคะแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาซ้าย ขวา ซ้ายขวาซ้ายนับหนึ่งนะคะอย่างน้อย 20-30 ทีค่ะ โอเคนะคะคราวนี้เดี๋ยวให้อีกท่าหนึ่งนะคะก็ ลองมา ดูสมาธิกันนะคะลองดูค่ะปุ๊กก็จะแถมให้เป็นท่าต้นไม้นะคะเป็นท่าโยคะง่ายๆค่ะ ก็จะฝึกด้วยการยืนด้วยขาข้างเดียว โอเคนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกเราก็เอาขาขวานะคะแตะตรงข้อเท้าก็ได้นะคะแต่ที่สำคัญเข่าเราจะไม่อยู่ทางด้านหน้านะคะเราพยายามแบกเข่าออกทางด้านข้างแล้วเราพนมมือไว้กลางอก ค้างท่านะคะ1นาทีค่ะหรือว่าช่วงแรกๆก็สัก30วิไปก่อนนะคะ สำหรับคนที่ ไหวนะคะก็เอาปลายเท้าขึ้นมาอยู่ในระดับหัวไหล่เอ้ยไม่ใช่หัวไหล่ค่ะหัวเข่าค่ะ หรือ เอาขึ้นมาไว้ตรงต้นขาเลยก็ได้นะคะทรงตัวดีๆนะคะ มีสมาธินะคะหรือใครไหวนะคะก็ชูมือขึ้นไปทางด้านบนค่ะ งอศอกได้เล็กน้อยนะคะ โอเคนะคะคราวนี้เราสลับข้างค่ะ ใครไหวก็เอาปลายเท้าขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็ผลักเข่าออกทางด้านข้างพนมมือค่ะ ไหวก็ชูมือขึ้นนะคะ มีสมาธินะคะ สำหรับคนที่ล้มบ่อยก็ไม่เป็นไรนะคะถ้ากลัวหงายหลังก็ไปทำชิดติดกับกำแพงได้ให้ห่างออกจากกำแพงเล็กน้อย เวลาล้มมาเราจะได้มีผนังข้างหลังพิงนะคะ โอเคค่ะเราทำเท่าที่เราไหวเลยนะคะอันนี้แค่ผู้ทำให้ดูนี่เหงื่อยังมาเต็มเลยนะคะเนี่ย สู้ๆ